หวาดเสียวไปกับความมันสุดขั้วในงาน ONE ลุมพินี 131 ที่ฉลองฮาโลวีนได้อย่างสมบูรณ์แบบ จินตนาการภาพนักสู้ตัวยงประจำเวทีมวยไทย และศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานต่างบุกมาเผชิญหน้ากันบนสังเวียนร้อนแรงถึง 12 คู่เมื่อคืนวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา แต่รอเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ธรรมดามันคือประวัติศาสตร์ของชัยชนะ และความผิดหวังที่หาที่เปรียบไม่ได้ เราได้เตรียมสรุปผลการแข่งขันแบบละเอียด รวมถึงคำอธิบายที่เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ เพื่อให้คุณติดตามได้ไม่หลงทางและพร้อมสำหรับ งานต่อไปแต่ที่น่าสนใจคือแมตช์ไหนบ้างที่แทบจะพลิกโฉมวงการและทำไมบางการตัดสินถึงถูกตั้งคำถาม ลองติดตามกันเลย เริ่มต้นจากคู่เอกที่จุดประกายไฟแค้นเก่าเดโช ป.บริรักษ์วัย 22 ปี จากสงขลาวางแผนการอย่างรอบคอบเพื่อล้างตาเอาคืนสุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่งวัย 29 ปีจากมหาสารคาม ในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท 125 135 ปอนด์เปิดสนามด้วยการจับจ้องหาจังหวะอย่างระมัดระวังแต่เดโชเริ่มต้น ด้วยการใช้อาวุธหลากหลายอย่างรุนแรงในขณะที่สุริยันต์เล็กเดินบทเข้าไปในวงเพื่อปล่อยหมัดเด็ดๆ หลังจากต่อสู้แบบเต็มที่ไป 3 ยก กรรมการทั้ง 3 ตัดสินให้เดโชเป็นฝ่ายชนะแบบเอกฉันท์การแก้มือที่ประสบความสำเร็จแบบที่ทุกคนจับตามองสำหรับคนที่ ยิ่งเริ่มดูมวยไทยการต่อสู้แบบนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของกลยุทธ์ เพราะการวางแผนที่ดีสามารถพลิกสถานการณ์จากผู้ตามมาเป็นผู้นำได้และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องสำคัญแค่ไหน ต่อมาคู่รองภาคอินเตอร์ที่ตื่นเต้น ไม่แพ้กันรุสตัม ยูนูซอฟวัย 18 ปีนักสู้หนุ่มไฟแรงจากรัสเซียผู้มีสถิติไร้พ่าย 15 ไฟต์ตลอดอาชีพ ได้พบกับเพชรสุวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่วัย 27 ปีจากนครศรีธรรมราช ในกติกาดีขึ้นในยกแรกเองเพชรสุวิทย์เริ่มด้วยความรัดกุมแต่พลาดโดนรุสซัมสาดสะโพกซ้ายเข้าใส่ตามด้วยหมัดเต็มหน้าทำให้ร่วง นอนกองคาเวทีแม้จะพยายามลุกขึ้นต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่เป็นผลรุสซัมจึงชนะด้วยการน็อกเอาท์ในเวลาเพียง 1.44 นาทียืดสถิติไร้พ่ายเป็น 16 ไฟต์และเป็นการชนะรวด 6 ไฟต์บนเวทีนี้พร้อมรับโบนัสพิเศษ 350,000 บาทเป็นครั้งที่ 3 แล้ว และนี่คือจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการน็อกเอาท์เร็วแบบนี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงแต่บางคนอาจถกเถียงว่ามันเป็นเพราะความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามมากกว่าการครอบครองเหนือกว่า คุณคิดอย่างไร ลองแชร์ความเห็นในคอมเมนต์สิ แล้วก็ยังมีจุดเด่นอีกอย่างในค่ำคืนนั้น คือการปิดเกมที่โดนใจแฟนๆ ถึง 2 รายได้แก่รุสตัม ยูนูซอฟ และโมฮาเหม็ด ตาฟิกจากโมร็อกโกทำให้บิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงมอบโบนัสพิเศษคนละ 350,000 บาท รวมทั้งสิ้น 700,000 บาท 700,000 บาท ไม่รวมค่าตัว การตัดสินใจที่แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้แบบนี้ไม่ใช่แค่กีฬาแต่ยังเป็นการลงทุนในความบันเทิงที่คุ้มค่าสำหรับมือใหม่ การน็อกเอาท์หรือปิดเกมเร็วแบบนี้มักจะได้รับการยกย่อง เพราะมันดึงดูดสายตาและสร้างความตื่นเต้นทันทีแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันส่งเสริมการต่อสู้แบบรุนแรงเกินไปหรือเปล่า นี่อาจเป็นหัวข้อที่ถกเถียงได้มาก แล้วคุณล่ะชอบการปิดเกมแบบนี้หรือชอบคู่ที่ต่อสู้ยาวๆมากกว่ากัน ตอนนี้มาดูสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ใน ONE ลุมพินี 131 กันแบบละเอียด เพื่อให้ง่ายต่อการติดตาม คู่เอก เดโช ป.บริรักษ์ชนะคะแนนเอกฉันท์สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ คู่รอง กฤษณะดาวเด่นมวยไทย ชนะคะแนนเอกฉันท์พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ บัวเขียว ป.เปาอินชนะคะแนนไม่เอกฉันท์แมมมอส ส.สละชีพ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ โมฮาเหม็ด ตาวฟิก โมร็อกโก ชนะทีเคโอเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ นาทีที่ 1:30 น.ของยก 2 มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ กาเบรียลเลโมราม บราซิล ชนะคะแนนเอกฉันท์น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัย มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ดาวแดงเอนนี่มวยไทย ชนะคะแนนเอกฉันท์อิคิวซังสอสละชีพ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ รุสตัม ยูนูซอฟ รัสเซีย ชนะน็อกเพชรสุวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่นาทีที่ 1:44 น.ของยกแรก มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ อาเธอร์คลอป ฝรั่งเศส ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จูช่วย จีน คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ กาเบรียล เปเรรา เวเนซุเอลา ชนะคะแนนเอกฉันท์ทากุ ญี่ปุ่น คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ อเล็กซานเดอร์ คาน ไทย ฝรั่งเศส และเซอิยามัสดะ ญี่ปุ่น ไม่มีผลการแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัยทำไมถึงไม่มีผลลัพธ์ มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในระหว่างการต่อสู้ทำให้ต้องยกเลิกผล ซึ่งอาจเป็นการตัดสินที่ถูกถกเถียงว่ามีความยุติธรรมหรือไม่ จีเชงฟิบิโล ฮ่องกง ชนะคะแนนเอกฉันท์เมดิสันคลัตฝรั่งเศส มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ เมราบแมมแม่ซาดา อาเซอร์ไบจาน ชนะซับมิชชั่นชาซาดาอาตาเอฟ เติร์กเมนิสถาน นาทีที่ 3:58 น.ของยก 3 การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ ที่อาจสับสนกับคำศัพท์ต่างๆ ลองอธิบายความหมายของผลการตัดสินแบบต่างๆ กันหน่อย ชนะเอกฉันท์ unanimous decision คือกรรมการทั้ง 3 คนเห็นตรงกันว่าฝ่ายหนึ่ง ชนะอีกฝ่ายแพ้เหมือนทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ชนะไม่เอกฉันท์ split decision คือกรรมการ2คนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะแต่หนึ่งคนเห็นอีกฝ่ายชนะ แบบนี้มักจะมีข้อถกเถียง เพราะมันแค่เสียงข้างมากเท่านั้นเอง และชนะเสียงข้างมาก majority decision คือกรรมการ2คนเห็นฝ่ายหนึ่ง ชนะแต่หนึ่งคนให้เสมอ ซึ่งก็คล้ายๆกันแต่ถ้ากรรมการทุก คนให้เสมอหรือผลปนเปกัน กรรมการที่ให้เสมอจะต้องเลือกผู้ชนะนำไปสู่เอกฉันท์หรือไม่เอกฉันท์ต่อไปนี่เป็นวิธีการตัดสิน ที่พยายามให้ยุติธรรมที่สุดแต่บางครั้งก็ถูกวิจารณ์ว่าอาจมีอคติส่วนตัวของกรรมการปนเปื้อน คุณเคยเห็นการตัดสินที่คิดว่าอาจไม่ยุติธรรมไหม แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลย สุดท้ายอย่าลืมติดตามงานต่อไปใน ONE ลุมพินี 132 วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ที่คู่เอก จะมีคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพบกับอับดาลาออนดาดจากเลบานอนในมวยไทย รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ และคู่เอกภาคอินเตอร์ขุนพลน้อยสอสมหมายจะต่อสู้ไฟท์ที่ 6 กับทานซินวัย 20 ปีจากเมียนมาในมวยไทย รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ แมตช์ที่จะพลิกสถานการณ์ให้กับนักสู้ที่ต้องการกู้ชื่อเสียง จองบัตรได้ผ่านไทยทิกเก็ตเมเจอร์และดูถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ตั้งแต่ 20:30 น.คู่แรกเริ่ม 19:30 น.แล้ว เจอกันที่เวที และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ในโลกของศิลปะการต่อสู้การตัดสินบางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงปัจจัยภายนอกเช่นกัน คุณเห็นด้วยว่าการตัดสินควรอาศัยเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อความแม่นยำหรือเปล่า หรือคิดว่าความยุติธรรมในสายตาของมนุษย์ยังดีกว่า มาแชร์ความคิดเห็นและโต้วิถีกันในคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้งานนี้สนุกและมีส่วนร่วมมากขึ้น